ความชอบธรรมที่แท้จริงนั้นมาจากศรัทธาแห่งอิสลาม การสะกดจิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั้นก็คือ กล่องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่วางอยู่ตรงมุมห้อง และมันจะคอยว่าสิ่งที่เราบอกเป็นความจริง โรงงานควบคุมจิตใจ
News has become all too common on social media.
Checking facts first.
Unfortunately, some members of the media use their platforms to push their own personal bias and agenda to control exactly what people think. And this is extremely dangerous to our democracy.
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 This is extremely
dangerous to our democracy.
This is extremely dangerous, dangerous to our democracy. Dangerous.
Extremely dangerous to our democracy.
Extremely
dangerous to our democracy.
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นก็คือ เรากำลังถูกสะกดจิต ตั้งแต่เกิดจนตายโดยพวกเขาเหล่านี้ ผู้ประกาศข่าว นักการเมือง ครู อาจารย์ เราถูกตั้งโปรแกรมให้มองเห็นโลกในแบบที่ถูกกำหนดไว้ เซเฮรหรือมนต์ดำคือความเป็นจริงของโลกใบนี้ และผู้คนก็ฝึกวิชาเวทมนต์ และหนึ่งในวิธีการฝึกอย่างหนึ่งก็คือ ฝึกผ่านดวงตา ล่อลวงสายตาด้วยทีวี
And spectacle.
เรียกว่าเซเฮรอูยูน
تعرض الفتن على القلوب كالحصير.
ผมจะแปลความหมายหะดีษนี้ให้ฟัง ฮะซีรก็คือเสื่อหรือพรม มันคือแมทริกซ์ มันมีทั้งเส้นแนวตั้งและแนวนอน มันคล้ายกับเสื่อ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฟิตนะห์นี้จะถูกกางออกในหัวใจของเราคล้ายกับเสื่อ
Mat. عودا عودا.
มันมีสองแถว แถวแนวตั้งกับแนวนอน
This
ซึ่งหมายถึงทีวีในบ้านของเรา
This is the set.
คล้ายกับเสื่อ
A mat.
ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า การทดสอบนี้จะถูกกางออกสู่หัวใจของเราคล้ายกับเสื่อ
حصير. And this is
และนี่คือวิธีการที่ไซตอนทำลายหัวใจของมนุษย์
the hearts. By
โดยการให้ผู้คนดูฟิตนะห์ต่างๆ ในทีวี ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
over again until people
จนกระทั่งผู้คนเริ่มชินกับความรุนแรง
If you look
ถ้าคุณได้ศึกษาเรื่องนี้
research that we have
จะพบว่าจำนวนของสื่อที่มีความรุนแรงนั้นมีตัวเลขเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังมีภาพความรุนแรงมากขึ้น เกี่ยวกับทางเพศมากขึ้น และป่าเถื่อนมากขึ้น นี่คือขั้นบันไดของไซตอน ถ้าคุณได้ดูหนังตั้งแต่ปี 1940 1930 1950 1960 มาจนถึงปัจจุบัน คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ นี่คือวิธีการที่ไซตอนครอบงำผู้คน ไซตอนจะค่อยๆ หลอกล่อไปทีละขั้นตอน โดยเริ่มจากการดูหนัง ไซตอนก็จะนำเสนอความรุนแรงให้ดู นี่คือขั้นตอนการล่อลวงของไซตอน และสิ่งที่ไซตอนต้องการ ความรุนแรงและการร่วมเพศ เพราะมันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลมากกับจิตใจของมนุษย์
Psyche.
และทั้งสองอย่างนี้คือ ช่องทางที่ไซตอนสามารถทำลายหัวใจได้
Heart.
นี่คือข้อมูลสถิติของประเทศสหรัฐอเมริกา โชคร้ายที่เราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ ภาพยนตร์มี 80% ที่เป็นหมวดระดับ R ส่วนวิดีโอเกมมี 70% และ 100% สำหรับดนตรีที่มีเนื้อหาล่อแหลม ที่ขึ้นเตือนว่า ต่ำกว่า 18 ปีห้ามดู พวกเขารู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ พวกนี้คือลูกสมุนของไซตอน ไม่ว่าเขาจะมีสถิติดีหรือไม่ก็ตาม
ولكنهم لا يشعرون.
แต่พวกเขาไม่มีสติ ถ้าคุณพูดว่า
تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. We believe
พวกเราเชื่อในเสรีภาพของการพูด เราเชื่อในเสรีภาพของการแสดงออก พวกเราเป็นปัญญาชน เปล่าเลย พวกเขาเป็นพวกเสื่อมทราม
ألا إنهم هم المفسدون.
แต่พวกเขาส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ตัว คนจำนวนมากกลายเป็นลูกสมุนของไซตอน จากสถิติที่เด็กอเมริกันโดยเฉลี่ยได้ดูหรือพบเห็นความรุนแรง เมื่อเขาอายุถึง 18 ปีนั้น จะเท่ากับว่าเขาได้เห็นความรุนแรงถึง 20,000 ครั้ง และเห็นการฆาตกรรมถึง 16,000 ครั้ง ลูกหลานของพวกเราถูกตั้งโปรแกรมให้มีความรุนแรง และนี่คือสถิติเวลาโดยเฉลี่ยที่ใช้ไปกับการดูทีวี คนอเมริกันดูทีวีเฉลี่ย 5-11 ชั่วโมงต่อวัน 99% ของทุกครัวเรือนจะมีทีวีอย่างน้อยหนึ่งเครื่อง หรือประมาณ 2.4 เครื่องต่อบ้านโดยเฉลี่ยใช่ไหม เพราะบางบ้านก็มีถึงห้าเครื่อง บางบ้านมีห้องละเครื่อง มี 56% ที่เป็นทีวีเคเบิล มี 49% ที่บอกว่าพวกเขาดูทีวีมากเกินไป สุดยอดจริงๆ คนที่มีอายุ 2 ขวบขึ้นไปดูทีวีเฉลี่ย 34 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เด็กอายุ 2-11 ปีดูทีวีสัปดาห์ละ 24 ชั่วโมง 54% ของเด็กอายุ 4-6 ปี เมื่อถูกถามให้เลือกระหว่างการดูทีวีกับทำกิจกรรมกับพ่อแม่ เด็กเหล่านี้เลือกทีวี นักเรียนอเมริกันโดยทั่วไปใช้เวลาที่โรงเรียนทั้งหมด 900 ชั่วโมง และ 1,200 ชั่วโมงในการดูทีวี ตั้งแต่เริ่มเรียนไปจนถึงเรียนจบ ใช่ไหมล่ะ
By the time they get out,
น่าทึ่งจริงๆ
it's amazing.
มีโฆษณา 30 วินาทีจำนวนถึง 16,000 ตัว ที่ถูกฉายในทีวีต่อปี และรู้ไหมว่าพวกเขาเรียกมันว่าอะไร ข้อความสำคัญจากผู้สนับสนุนของเรา
Our sponsor.
ข้อความในภาษาอาหรับแปลว่า ริซาลา นี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่เขาอยากให้คุณซื้อและใช้เวลาไปกับสินค้าของพวกเขา เพราะมันคือการบริโภคนวัตกรรมความทันสมัย การ์ตูนเป็นสิ่งที่อันตรายมาก การ์ตูนเหล่านี้ถูกทำขึ้นเพื่อผู้ใหญ่
For adults. The man that does
คนที่ทำการ์ตูนเหล่านี้เป็นพวกเอเธียสต์ ไม่เชื่อในอะไรเลย ล้อเลียนทุกๆสิ่ง ชอบพูดถากถาง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องตลก เด็กๆก็ดูมัน มันเป็นรายการที่ไม่มีความไร้เดียงสาเลย การ์ตูนเรื่องนี้เกี่ยวกับภูตผีปีศาจและเวทมนตร์ การ์ตูนสกูบี้ดูมีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด การ์ตูนลักษณะนี้มีอยู่เต็มไปหมด และลูกหลานของคุณก็เติบโตมากับขยะเหล่านี้ คุณต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง ต้องคิดให้รอบคอบ คุณต้องคิดอย่างจริงจังว่า ลูกหลานของคุณถูกปลูกฝังด้วยอะไรบ้าง ถ้าคุณปล่อยให้ลูกหลานดูทีวี เด็กๆจะเลียนแบบในสิ่งที่เขาเห็น และตอนนี้ก็มีหนังเรื่อง Maleficent ของดิสนีย์
They used to have Films
เมื่อก่อนพวกเขาให้แม่มดเป็นตัวร้าย แต่ในวันนี้กลับกลายเป็นฮีโร่ นี่คือฟิตนะห์พวกเขาทำให้แม่มดดูสวย
See, they used to make them old
จากที่แต่ก่อนเคยทำให้ดูแก่ น่ากลัว และอัปลักษณ์
But we get them by degrees. Now they take
แต่ในปัจจุบันได้เอานักแสดงที่คุณมองว่าสวย
and they
มาใส่หน้ากากบัฟโฟเมตและแต่งตัวยั่วยวน
It becomes seductive.
ไซตอนมันจะค่อยๆ หลอกล่อทีละขั้น และนี่มันคืออะไรกัน พวกเขาทำไปเพื่ออะไร สวมเขาทำไม พวกเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่ปีศาจ และคุณจะเห็นสัญลักษณ์ต่างๆ ทำไมพวกเขาต้องใช้สัญลักษณ์เหล่านี้
Why is there
ทำไมต้องมีสัญลักษณ์ตาเดียวอย่างมากมายในวงการบันเทิง
entertainers?
ผมไม่เคยเห็นคนธรรมดาที่ปกติทำแบบนั้นเลย ทำไมพวกเขาถึงทำล่ะ เพราะนี่คือศาสนาของพวกเขาไง พวกเขากราบไหว้บูชาพระเจ้าตาเดียว ทำไมพวกเขาต้องสร้างตัวละครตาเดียวให้ลูกหลานเราดู ทำไม ทำไมอะไรๆ ก็ต้องเป็นตาเดียว
What's
มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมสัญลักษณ์เหล่านี้ต้องเป็นตาเดียว
eye?
ข้อมูลสิทธิบัตรการประดิษฐ์แห่งสหรัฐอเมริกา หมายเลข 6506148 B2 หน้าจอคอมพิวเตอร์และทีวีตู้นั้น สามารถปล่อยคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าระดับอ่อนๆ ออกมาได้ ซึ่งมีความถี่อยู่ที่ 0.5 หรือ 2.4 เฮิรตซ์ที่มีไว้ใช้สำหรับกระตุ้นการรับรู้ ผลกระทบทางจิตวิทยานั้นได้รับการสังเกต การตอบสนองต่อการกระตุ้นผิวหนังของมนุษย์ ด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นเหล่านี้สามารถควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ได้ ซึ่งหมายความว่าคลื่นเหล่านี้เป็นอันตรายแก่ระบบประสาทและกระตุ้นให้สมองตอบสนองต่ออะไรก็ตามที่มาจากคลื่นนั้น และทำให้สมองยอมรับข้อมูลทุกอย่างที่มาจากหน้าจอ เวลาที่คุณดูทีวีนั้น คุณจะเข้าไปอยู่ในคลื่นสมอง ซึ่งสมองจะอยู่ในสภาวะที่ถูกสะกดจิต
Trance. And so much
ทำให้สมองถูกบีบตัวลงเพื่อรับข้อมูลจากทีวีเพียงอย่างเดียว เพื่อให้เรามองเห็นโลกในแบบที่พวกเขาต้องการให้เราเห็น พวกเขาต้องการควบคุมสิ่งที่อยู่ในหัวเรา เพื่อให้เราเห็นโลกในแบบที่พวกเขาต้องการให้เราเห็น
Perceive.
จากท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งในสัญญาณของวันสิ้นโลกนั่นคือ จานจะสามารถสื่อสารกันได้ และผู้คนจะตัดสัมพันธ์กับครอบครัวของพวกเขา
إن من أعلام الساعة وأشراطها أن تواصل الأطباق وأن تقطع الأرحام.
สำหรับผมมันเป็นหะดีษที่บ่งบอกถึงปาฏิหาริย์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างชัดเจน เพราะผมเชื่อว่าคำว่าอัตบัก
And you know
ชาวแอลจีเรียเรียกจานว่าอะไร ตะบัก พวกเขาเรียกจานดาวเทียมในแอฟริกาเหนือว่าอะไร อัตบัก และนั่นเป็นคำนิยามที่ถูกต้อง ในตะวันออกพวกเขาเรียกจานในหะดีษว่าซูฮูน หรือดีซัดซึ่งเป็นคำนิยามที่ผิด เพราะว่าซะฮันหมายถึงจานแบนๆ แต่ตะบักคือจานที่มีทรงว้าว
Dish.
แต่คำว่าอัตบากก็มีความหมายที่ถูกต้อง และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำเฉพาะเจาะจง ซึ่งต่อมาถูกใช้สำหรับระบบสื่อสารโดยจานดาวเทียมมัวสละ ท่านนบีกล่าวว่า จานจะติดต่อสื่อสารกันอย่างต่อเนื่อง และผู้คนจะตัดสัมพันธ์กับครอบครัวของพวกเขา ซึ่งหมายถึงผู้คนจะอยู่บ้านดูทีวีด้วยจานดาวเทียม และไม่ออกไปเยี่ยมเพื่อนบ้าน นี่เป็นหะดีษที่น่าทึ่งมากสำหรับผม ทุกวันนี้การบริการติดต่อสื่อสารทั้งหมด อินเทอร์เน็ตสายแลน เครือข่ายทีวี และอื่นๆ ได้ใช้จานดาวเทียมในการรับส่งข้อมูล และศัตรูของคุณกำลังแบ่งแยกพวกคุณออกจากกันด้วยอุปกรณ์เหล่านี้ ชัดไหมว่าคุณอยู่เพียงลำพังในหัวของคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ร่วมกับคนอื่นๆก็ตาม หากมันยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับคนรุ่นต่อไป คุณมีส่วนรับผิดชอบในการสอนเรื่องศีลธรรมให้ลูกหลานของคุณ และปกป้องพวกเขาให้พ้นจากผลเสียของอุปกรณ์เหล่านี้ พวกคุณหลายคนคงเคยอ่านงานเขียนของผมแล้ว ที่ผมชี้ให้เห็นว่าทีวีคือพระเจ้าองค์ใหม่ มันมีบางสิ่งที่ผมไม่เคยเอ่ยถึงจนถึงตอนนี้ ทีวีเป็นการแทรกซึมกระแสหลักที่สำคัญสำหรับศาสนาซาตานใหม่ แอนทอน ลาวี ผู้ก่อตั้งโบสถ์แห่งซาตาน โทรทัศน์ก็คือสนามเด็กเล่น โทรทัศน์คือโรงละครสัตว์งานรื่นเริง กรุ๊ปทัวร์ของเหล่านักกายกรรม นักเล่านิทาน นักเต้นรำ นักร้อง นักเล่นกล นักแสดงโชว์ทั้งหลาย และนักฟุตบอล เราอยู่ในธุรกิจการฆ่าฟันที่น่าเบื่อ ถ้าคุณต้องการความจริง จงไปหาพระเจ้าซะ ไปหาตัวของคุณเอง เพราะนั่นเป็นที่แห่งเดียวที่คุณจะพบความจริง โถ่เอ้ย คุณไม่มีวันจะได้ความจริงจากพวกเราหรอก เราจะบอกแต่สิ่งที่คุณอยากได้ยิน เราโกหกมานับครั้งไม่ถ้วน เราจะบอกคุณว่าโคแจ็คจะจับฆาตกรได้เสมอ และไม่มีใครเป็นมะเร็งใน และไม่มีฮีโร่จะเจอปัญหาหนักแค่ไหนก็ตาม ไม่ต้องเป็นห่วงไป นับถอยหลังได้เลย ยังไงก็ชนะ เราจะบอกทุกอย่างที่คุณอยากได้ยิน เราค้าขายด้วยภาพมายา มันไม่มีอะไรจริงทั้งนั้น แต่พวกคุณกลับนั่งดูทีวีวันแล้ววันเล่า คืนแล้วคืนเล่า ทุกเพศทุกวัย ทุกสีผิว ทุกความเชื่อ เราคือทั้งหมดที่คุณรู้ พวกคุณเริ่มจะเชื่อในภาพมายาที่เรากำลังเล่นนี้ คุณเริ่มจะเชื่อแล้วว่าสิ่งที่คุณดูในทีวีเป็นเรื่องจริง และชีวิตของคุณกลับไม่ใช่เรื่องจริง คุณทำตามทุกอย่างที่ทีวีบอกให้ทำ คุณแต่งตัวเหมือนคนในทีวี กินเหมือนทีวี คุณเลี้ยงลูกตามทีวีบอก คุณแม้แต่คิดเหมือนทีวี นี่มันคือความบ้าคลั่งอย่างมาก พวกบ้า พระเจ้า พวกคุณคือของจริง แต่พวกเราคือภาพมายา ดังนั้นจงปิดทีวีซะ ปิดมันให้หมด ปิดมันซะตอนนี้และทิ้งมันไป ปิดมันตอนนี้และทิ้งมันไปซะเดี๋ยวนี้ที่ผมกำลังพูดอยู่ ปิดมันซะ เมื่อพายุมาแต่ไม่มีการป้องกัน และตอนนี้หลังคาก็ไม่มีเพราะดาวเทียมเจาะทะลุหลังคา มันยิงลำแสงมาที่บ้านของคุณ คุณไม่มีการป้องกันบ้านอีกต่อไป และเหล่าคนในสุเราะห์อัลกะฮฟีทำอย่างไร พวกเขาหนีเข้าถ้ำใช่ไหม และนั่นจะปกป้องคุณให้พ้นจากดัจญาล จงอยู่ในถ้ำของคุณ ปกป้องตัวคุณเองจากสิ่งเหล่านี้ บ้านของคุณคือดารุลอิสลาม จงปกป้องบ้านของคุณ อย่าเชิญเหล่าไซตอนเนียนเข้าบ้านของคุณ ปกป้องลูกหลานของคุณ พวกเขายังบริสุทธิ์และไร้เดียงสา ดูพวกเขาสิทั้งสวยงามและน่ารัก พวกเขาพร้อมแล้วที่จะเรียนรู้การกล่าวปฏิญาณตนโดยฟิตเราะห์หรือยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ พวกเขาจะเชื่อในสิ่งที่คุณบอก ถ้าคุณให้พวกเขาไปอยู่หน้าทีวี พวกเขาก็จะเริ่มเชื่อทีวี โปรดติดตามตอนต่อไป อินชาอัลลอฮ์ และความจริงอยู่ ณ ที่อัลลอฮ์และความผิดพลาดอยู่กับผม